เอาเลยครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เข้าสู่ช่อง The Florida นะ วันนี้เรามาแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ หรือโปรแกรมดีๆ จากทาง PC นะครับผมก็เป็นโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งที่สามารถตัดต่อไฮไลท์นะครับ ซึ่งปกติเท่าที่รู้กันแล้วนะครับ มันจะมีโปรแกรมหนึ่งของ NVIDIA คือ GeForce Experience นะครับ ก็ตัวนั้นมีข้อเสียของมันก็คือการอัดไฮไลท์ของเขาอ่ะจะมีscope ก็คือสามารถอัดได้แค่บางเกมและบางช็อต แต่สำหรับตัวนี้ซึ่งเป็นโปรแกรมที่มีชื่อว่า Outplayer เป็นโปรแกรมหนึ่งที่สามารถตัดไฮไลท์แล้วตัดช็อตดีๆ ได้แบบรวดเร็ว เดี๋ยวจะเป็นยังไงไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับ เอาเลยครับ ตอนนี้ขั้นตอนที่1นะครับ ให้เข้ามาที่เว็บตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เว็บนี้ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาแล้วเนาะก็จะเข้ามาแล้วจะเห็นหน้าจอแบบนี้นะครับ ระวังนะครับดูเว็บไซต์ให้ถูกต้องเนาะก็หลักๆนะครับ เว็บนี้ก็คือเว็บในการดาวน์โหลดโปรแกรมของ Outplayer ของเราเนาะซึ่งจะเอาไว้ตัดต่อวิดีโออย่างตอนคลิปที่บอกไว้นะครับผมก็อย่างแรกนะครับให้ไปที่ปุ่มที่มีเขียนว่าดาวน์โหลด now นะครับ ให้กดที่ปุ่มนี้หนึ่งทีนะครับกดไปแล้วนะครับ จะเด้งขึ้นมานะครับ ผมแล้วก็ให้เราไปที่ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดของเรา ให้ดับเบิลคลิกเปิดนะครับ เปิดโปรแกรมนะครับ โปรแกรมมันจะถามนะครับ ให้กด yes นะครับ เพื่ออนุญาตสิทธิ์นะครับ แล้วโปรแกรมนะครับมันจะขึ้นมาตรงมุมด้านล่างนะครับ ให้เปิดขึ้นมานะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปหมาป่าตัวนี้เนาะเปิดเข้ามาแล้วมันจะถามว่า Welcome to outplayer นะครับ คือโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอตัดช็อตไฮไลท์อะไรอย่างนี้เอง ก็แนะนำนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษเนี่ยแหละครับ เป็นภาษาแนะนำอยู่แล้วเนาะ ภาษาอื่นเพื่อนๆน่าจะไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะเข้าใจเนาะ ก็หลักๆ ก็ขอเป็นภาษาอังกฤษไว้ก่อนแล้วกัน ให้เรากดไป next นะครับ กด next เสร็จปุ๊บ เขาจะถามนะครับว่าให้เราติดตั้ง install folder ไหนนะครับ ให้ถ้าเพื่อนๆอยากติดตั้งไว้ที่อื่นนะครับ ให้กดปุ่ม change นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไฟล์นะครับสำหรับผมนะครับ ให้เป็น drive C เนี่ยแหละครับ ถูกต้องแล้วเนาะ ก็ให้เราแนะนำนะครับ ให้เรา create โลโก้ไอคอนนะครับ เป็น outplayer ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ให้กดยอมรับนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะอ่านกดอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้ไปอ่านได้นะครับ แต่ส่วนผมได้อ่านไปแล้วเนาะ ก็กด next ต่อไปนะครับ นี่ก็คือ add-on เสริมของทางโปรแกรมนะครับ ก็เป็น Level Up นะครับ Valorant Tracker นะครับ เป็นโปรแกรม ที่เอาไว้แบบ เช็คว่าperformance ของตัวเองอ่ะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวก็ไม่แนะนำนะครับว่าต้อง add นะครับก็ให้กด next ไปเลยนะครับ โปรแกรมจะทำการ install นะครับ โปรแกรม Auto นะครับ เดี๋ยวต้องรอตรงนี้สักครู่หนึ่งนะครับ ก็โปรแกรมนี้รองรับหลายหลายเกมนะครับ ก็เพื่อนๆลองเอาไปปรับใช้นะครับ แต่วันนี้จะมาสอนใช้กับทางเกม Valorant นะครับ ซึ่ง อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับGeForce Experience ไม่สามารถอัดไฮไลท์ ของเกม Valo ได้นะครับ นี่เสร็จสิ้นนะครับ จะขึ้นเป็นตัวนี้นะครับ จะแจ้งว่าเสร็จสิ้นแล้วเนาะให้เรากด run หรือไม่ก็กากบาทออกก็ได้นะครับ ก็กด run ไปเลยก็ได้นะครับ โปรแกรมจะถูก run ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นการ run ครั้งแรกอาจจะ แล้วแต่ performance ของคอมพิวเตอร์ของแต่ละคนนะครับ อาจจะนานอาจจะเร็ว ขึ้นอยู่กับคอมนะครับ นะครับผมนี่อันนี้คือรูปแบบของโปรแกรมนะครับ ปกตินะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆ ไม่เคยใช้โปรแกรมนี้มาก่อนนะครับ จะไม่มีแบบนี้เนาะก็คืออันเนี้ย คือผมอ่ะได้ ใช้โปรแกรมนี้ไปเบื้องต้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะสอนเพิ่มเกมกันก่อนเลยอย่างแรกนะครับ ให้กดที่ปุ่มฟันเฟืองนะครับ ปกตินะครับ มันแล้วแต่เครื่องบางคนนะครับ อาจจะไม่มี Valo อาจจะไม่มี CSGO หรือเกมอะไรนะครับ ก็ สมมติว่าเราไม่มี Valo นะครับ ให้เรากากบาทออกไปนะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม Valo แบบพร้อมๆกันเลยแล้วกัน ให้กด Add เกมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่อยากขี้เกียจหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า Valo นะ กดเข้าไปครับ1ที รูปภาพจะขึ้นมาตรงนี้นะครับ Valorant นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะแปลให้นะครับ ก็ Valorant นะครับ แนะนำให้เปิดตามผมเลยก็ได้นะ ให้เปิดทุกครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดเกม Valorant นะครับ โปรแกรมนี้จะถูกอัด auto นะครับ เป็นไฮไลท์ แนะนำให้เปิดไว้เลย อันที่2นะครับ เป็น Dashboard นะครับ ว่าเรา อ่านเราบันทึกหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันที่3นะครับ จะให้ Capture นะครับ เมาส์ไหมครับ เปิดนะครับ อันที่4นะครับ ให้ เกี่ยวกับ performance นั่นเองครับ ว่ามีสถานะยังไง ให้เปิดไว้เลยนะครับ ก็ ถ้าสำหรับเพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากให้อัดทั้งแมตช์ให้ติ๊ก full match ถ้าเพื่อนๆอยากให้อัดแบบ ไฮไลท์ให้กดไฮไลท์นะครับ ส่วนตัวก็ใช้โปรแกรมนี้อัดไฮไลท์นะครับ เราสามารถนะครับ ตรงนี้เป็น เขาเรียกว่าการอัดนะครับ ว่าเราจะอัด ช็อตไหนบ้าง อันนี้คือผมได้เลือกว่าช็อต win นะครับช็อต headshot ช็อต kill นะครับช็อตตายช็อต assist ผมไม่ได้ add เพิ่มไว้นะครับ นี่นะครับเป็น Advanced นะครับ ก็สามารถตั้งได้เลยว่าเพื่อนๆจะเอา 10 วิก่อนหน้าจะชนะ หรือ 5 วิก่อนหน้าที่จะชนะหรือยังไงนะครับ ก็สามารถเลื่อนปรับไว้เลยตรงนี้นะครับ อันนี้คือปุ่มนะครับ ปุ่มลัดนะครับ ก็สำหรับใครที่ถนัดปุ่มไหนก็สามารถมาปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะลองเข้าเกมให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับว่าโปรแกรมนี้จะเริ่มทำงานหรือยังนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าเกมนะครับ ก็ Valorant นะครับ สามารถอัดได้หลายช็อตนะ เดี๋ยวเราลองไปยิงให้ดูสักช็อตหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราออกมาดูว่าไฮไลท์เรามาไหม อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะยิงได้หรือเปล่านะ <laughs> เอาละครับ นี่นะครับ เป็น Valorant นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ อันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นจอ Valorant ไม่เต็ม เพราะว่าผมปรับจอไม่เท่ากันนะครับ ผมขออนุญาตปรับจอให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นโปรแกรมนะครับ เมื่อเรารันโปรแกรมขึ้นมา โปรแกรมจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหม จะเป็นโปรแกรมอย่างนี้ เมื่อเราเริ่มเปิดเกมนะครับ โปรแกรมจะถูกอัด auto นะครับ โดยจะนับตัวเลขนะครับ เมื่อเรากดก็จะมีไฮไลท์นะครับ เราตั้งไว้เลยว่า 1080 คูณ 1000 คูณเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถปรับ frame rate ได้นะครับ ว่าเราอยากต้องการแบบไหนนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าทำไมหน้าจอผมแปลกๆนะ ก็ผมตั้งหน้าจอเป็น Full HD ครับ ตอนแรกผมอัดเป็น 2K เนาะ โอเค ผมเข้าเกมก่อนนะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมนะครับ มันจะแจ้งเตือนนะครับว่าเริ่มทำงานแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะลองไปอัดไฮไลท์ในโหมด Deathmatch นะครับ ก็อัดแป๊บเดียวน่าจะได้ไฮไลท์ เดี๋ยวเราจะออกไปดูว่าไฮไลท์คลิปเราจะเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็จะมีการสอน
Match found.
การปรับภาพด้วยนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนอีกทีนึง เดี๋ยวรอหลัง test ให้ดูว่าเพื่อนๆโปรแกรมสามารถทำงานได้ปกติหรือยังนะครับ
ผมขอยิงสักหัวสองหัวแล้วเดี๋ยวผมก็จะออกไปดูว่าโปรแกรมถูกอัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมนึงที่ดีเลยนะครับโปรแกรมนี้เนาะก็ไม่กิน frame rate มากนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะตั้งโปรแกรมไว้นะครับว่าจะยังไงนะครับเนี่ยครับแล้วแต่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะตั้งว่ายังไงด้วยนะครับโปรแกรมขออีกหัวหนึ่งขออีกหัวหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูว่าไฮไลท์เราได้ไหมครับ เรากดออกเกมเลยนะครับ โปรแกรมจะถูก run auto นะครับ จอมันชอบขยายนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเป็นจอ ตอนอัดคลิปไม่ได้อัดเป็นจอ full screen นะครับ สักครู่หนึ่งนะ โอเค แมตช์เมื่อกี้เนี่ยครับที่เป็นแมตช์ของ Deathmatch นะครับ ก็เราได้ยิงไป4 kill นะครับ เขาจะเริ่มอัดเป็นช็อตๆเลยนะ อันนี้คือช็อตที่ เราฆ่าได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นช็อตที่เราอ่านไปเลยนะครับ ก็จะเด้งเป็นรูปสัญลักษณ์ช็อตนะครับว่า ช็อตไหนเรายิงได้บ้าง ดูนะครับทุกคน โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วเราจะสอนวิธีการเอาไฮไลท์นี้นะครับ เอาไปอัด จะเอาไฟล์จากที่ไหนนะครับ ก็ให้กดที่ตรงนี้นะครับ Open Folder ขึ้นมานะ โฟลเดอร์จะเด้งขึ้นมานะครับว่าเราอัดแล้วนะครับว่า ช็อตนี้ก็คือช็อตในการอัดของเรานะครับ ว่าเรายิงยังไงเรายิงยังไงปกตินะครับ ถ้าเล่นในแมตช์ใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีการอัดแบบหลายๆรูปแบบนะครับ ก็ ดูให้สักครู่หนึ่งว่า ไม่แน่ใจว่าเขาลบออกมาหมดเลยหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่ผมเจอคลิปนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เจอแล้วเนาะก็อันนี้คือคลิปที่เราใช้โปรแกรมนี้อัดมาตลอดนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของเกมแต่ละเกม ที่เราได้เล่นนะครับ ก็ส่วนเกมเมื่อกี้นี้เป็นเกม Deathmatch นะครับ ก็เลยแบบว่าจะไม่ได้มีคลิปแยกเยอะเพราะว่าระยะเวลาในการยิง ไม่ได้ยิงรัวๆนะครับ นี่ก็อาจจะมีไฮไลท์ตรงนี้ ไฮไลท์ตายนะครับ เนี่ย <laughs> อันนี้คือไฮไลท์นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าอันไหนคือไฮไลท์นะครับ อยู่ในช็อต นี่ อันนี้คือช็อตยิงหัวนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการติดตามแล้วสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ